สวัสดีค่ะ วันนี้เชอแตมพูลสปา จะพาเพื่อนๆมาดูสาเหตุหลักๆที่น้ำขุ่นเขียว และวิธีการป้องกันนะคะ 1. ไม่ได้ล้างถังกรอง
สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่เป็นกันบ่อยค่ะ เนื่องจากถังกรองที่จุสารกรองไว้ เมื่อมีตะไคร่น้ำและสิ่งสกปรกเข้าไปปะปนสะสมเรื่อยๆ หากไม่ระบายออก ก็มีโอกาสที่วนกลับเข้าสระได้ค่ะ วิธีการป้องกันคือ การหมั่น backwash ทุกสัปดาห์ เครื่องกรองทุกยี่ห้อจะมีโหมดนี้อยู่ค่ะ โดยเราจะ backwash ล้างถังออกประมาณ 30-45 วินาที หรือจนกว่าน้ำที่ไหลออกมาจะดูใสค่ะ
2. คลอรีนน้อยไป เกลือน้อยไป
สำหรับสระว่ายน้ำควรมีค่าคลอรีนอยู่ที่ 1-3 ppm ค่ะ สำหรับสระระบบน้ำเกลือ ควรมีค่าเกลืออยู่ที่ 2,500 ถึง 3,500 ppm หรือ 2.5 ถึง 3.5 ppt ค่ะ จึงจะสามารถผลิตคลอรีนออกมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ หากน้อยไป น้ำในสระจะมีคลอรีนไม่เพียงพอ ทำให้สระมีน้ำที่ขุ่นเขียวค่ะ วิธีการป้องกันหมั่นตรวจสอบค่าคลอรีนหรือค่าเกลือสำหรับสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ว่าคลอรีนและเกลืออยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ ส่วนสระว่ายน้ำระบบคลอรีนก็เช่นกันค่ะหมั่นตรวจสอบค่าคลอรีนว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ
3. มีค่า pH ที่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไป
ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนนะคะว่า pH คือค่าความกดด่างของน้ำ ค่า pH ที่ดีจะอยู่ระหว่าง 7.2 ถึง 7.6 ค่ะ หาก pH สูงไป น้ำจะมีค่าความเป็นด่างมาก จะทำให้น้ำขุ่นเขียวได้ง่าย หาก pH ต่ำไป น้ำจะมีค่าความเป็นกรด จะส่งผลให้คลอรีนที่ฆ่าเชื้อในน้ำระเหยไวมาก ทำให้คลอรีนไม่เพียงพอต่อการฆ่าเชื้อ และน้ำขุ่นเขียวในที่สุดค่ะ วิธีการป้องกันคือ ใช้เคมีปรับค่า pH ให้น้ำในสระกลับมาอยู่ในระดับที่ balance ที่เหมาะสมนะคะ
4. ระบบเครื่องกรองมีปัญหา
สำหรับปัญหานี้เป็นเพราะว่าผู้ใช้ไม่มีเวลาดู error ที่แจ้งเตือนหน้าเครื่องนะคะ เครื่องกรองที่ดีจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อมีปัญหาในระบบค่ะ หลังจากแจ้งเตือน เครื่องกรองก็จะหยุดการทำงาน ทำให้ไม่มีการกรองน้ำหรือผลิตคลอรีนออกมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ วิธีการป้องกันคือหมั่นตรวจสอบเวลาเครื่องกรองทำงานค่ะ ใช้เวลาเพียง 5-10 นาที เพื่อดูว่าหลังจากเครื่องกรองเริ่มต้นการทำงานแล้ว เครื่องกรองมีแจ้งเตือน error ต่างๆ หรือไม่
สาเหตุหลักๆที่แจ้งมานี้ เป็นสาเหตุที่ทุกคนเป็นกันบ่อยๆนะคะ แต่เพียงทำตามคำแนะนำ4ข้อนี้ น้ำในสระของเราก็จะใสและน่าเล่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ